นี่ก็เร็วนะเนี่ย
มืดจัง มืดจริง
ฝอย
มันมืด
ฝอย ฝอย
อะไรฝน
ฝอยทอง
อ้วน ไม่รู้ว่าความอ้วน
เค้กก่อน
ไม่เอ็มได้เอ็มได้ ทำ
อ๋อ
นี่เป็นห่วงเลยเนี่ย
อยู่เนี่ย
เออ
อยากกินเหมือนกัน
กินเค้กกันเถอะ เอาถ่ายเราเหรอ
เค้กอันนี้น้ำเปล่าอ่ะ ยังอีก
เพลงอะไรวะ